มีชาวอินเดียเขาเพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ไทยครับ ก็ไปท่องเที่ยวในฐานะชาวอินเดียนี่แหละ เขาบอกว่ารู้สึกทั้งภูมิใจอับอายแล้วก็พูดตามตรงนะรู้สึกว่าใจสลาย คือประเทศไทยนะสุดยอดจริงๆ ทั้งหาดทรายอาหารผู้คน แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบจุกอกมากเลยก็คือ พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียประเทศเดียวกันเนี่ยแหละ การจ้องมอง การส่งเสียงดัง ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เหนือคนอื่น พวกเขาขาดความเคารพขั้นพื้นฐาน ดูแล้วมันยากที่จะทนจริงๆนะ และยากยิ่งกว่าที่จะปกป้อง คือผมนะ่ะเห็นคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวชาติอื่นๆ เขาก็ปฏิบัติต่อคนอินเดียแตกต่างออกไป มันเจ็บปวดมากอยู่เหมือนกัน แล้วบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเรานะทำตัวเองให้เป็นแบบนั้น ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงๆ แล้วก็ความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถน่าจะเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้คนอื่นเคารพในเราในต่างแดน ก็ต้องเริ่มจากการปฏิบัติตัวของเราให้มันดี ก็ถือเป็นชาวอินเดียอีกคนหนึ่งที่มีจิตสำนึกดีนะนะ เพราะมาเห็นพฤติกรรมชาวอินเดียเหมือนกันในประเทศไทยแล้ว มันรกหูรกตาทำไมถึงทำตัวแบบนั้นเขาว่างั้น ไม่แน่ใจว่ารู้สึกมานานแล้วหรือว่าเพิ่งจะรู้สึกคือเขาเริ่มรู้สึกเมื่อคนชาติต่างๆเนี่ยมองชาวอินเดียเป็นแบบ เฮ้ยอย่ามาใกล้นะ นักท่องเที่ยวอินเดียเหรออะไรแบบนี้ มีคนมาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าเพื่อจะช่วยได้นะ ผมเองก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันในฐานะคนออสซี่ โคตรแย่เลย พฤติกรรมแบบนี้จากหลายๆคน จ้องมองแล้วก็ทำตัวหยาบคาย ส่งเสียงดังโวยวายแบบไม่มีความเคารพหรือว่าสนใจวัฒนธรรมอะไรเลยสักนิดเดียว มันน่าหงุดหงิดมากนะที่ได้เห็นการฉายภาพของสิ่งที่อาจจะเป็นส่วนที่แย่ที่สุดของประเทศคุณ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณคนอินเดียจะทำได้ก็คือ อย่าทำตัวเวอร์ทำอะไรให้มันเกินไป อีกคนนึงบอกว่าเข้าใจเลยเป็นคนโมร็อกโกนะ แล้วคนโมร็อกโกนี่ก็จะมีชื่อเสียงแบบไม่ค่อยดีในไทยสักเท่าไหร่นะนะ มันก็แย่เหมือนกันที่จะโดนสังเกตเห็นเหมือนอินเดียเนี่ยแหละ คนต่อมาบอกว่าไม่ต้องห่วงพวกนายนะดังในภูเก็ตกับป่าตองอยู่แล้ว เพราะว่าพวกนายจะทำพฤติกรรมคล้ายๆกันหมดเลยทุกที่ มีอีกคนมาตอบกลับบอกว่าเออเคยไปป่าตองแล้วก็เห็นเหมือนกันโคตรน่าอายเลยชาวโมร็อกโกกับชาวอินเดีย คนต่อมาบอกอยู่เมืองไทยแค่ปีละ ห้าถึงหก เดือนเอง โอ้โหก็ครึ่งปีเลยนะ เลยไม่ค่อยเห็นพวกเราทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเขาก็คงเป็นชาวอินเดีย ยกเว้นครอบครัวบางครอบครัวที่ชอบบ่นว่าทำไมน้ำหอมที่กรุงเทพมันแพงกว่าปารีส ฉันก็พูดภาษาไทยพอได้นะ ก็เลยทำตัวเหมือนคนโมร็อกโกได้เลย อารมณ์แบบว่าให้เก้าอี้คนแก่บน บี ที เอส ช่วยป้าถือของเล่นมุกตลกตลกแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆตลอดเลย คนไทยนะเหมือนพวกเรามาก แต่คุณพูดถูกนะที่เจอคำถามว่าทำไมคนอาหรับไม่เหมือนคุณ คำตอบก็คือโทษพ่อแม่พวกเขานั่นแหละ ส่วนใหญ่ผมจะอยู่กรุงเทพไม่ก็ไปชิวๆที่อีสานอุดรธานีหนองคาย อ่ะตกลงคนโมร็อกโกนี่ดีหรือไม่ดี เห็นเขาบอกว่าคนโมร็อกโกนี่นิสัยเหมือนคนไทยด้วยนะ จริงไหมเนี่ย คนต่อมาบอกผมเป็นชาวออสซี่ก็อยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับพวกฝรั่งออสซี่ด้วยกันสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเห็นพวกเดียวกันมาเป็นแก๊งทัวร์นะนะ ไม่อยากจะเข้าไปเลย แล้วก็มากินเหล้าในร้านที่ผมไปบ่อยๆนะ ผมก็จะรีบเช็คบิลแล้วก็เพ่น อ่ะทำไมเขารังเกียจคนประเทศตัวเองขนาดนั้น เขาบอกว่าไม่ได้คลุกคลีกับสังคมออสซี่นานๆแล้วมันเปิดโลกผมมาก ผมน่ะไม่ได้เกลียดประเทศที่ผมโตมานะเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ประเทศพวกนั้นแล้ว ผมจะโดนตอกย้ำเรื่องนี้ทุกทีเลยนะ เวลาที่ไปเยี่ยมครอบครัวกับเพื่อนๆที่ยังติดต่อกันอยู่ พวกนี้นะอยู่เมลเบิร์นกันหมดเลย ผมน่ะอยู่เมลเบิร์นตั้งยี่สิบปีแล้ว ทีนี้พอออกไปข้างนอกตอนเย็นๆ ผมแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าเห็นอะไรบ้าง ความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาทุกที ผมว่าขอผมขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพเถอะ อ่ะ เขาก็บ่นอะไรของเขาอะนะ เป็นประสบการณ์อะไรของเขาสักอย่างที่จะบอกประมาณว่ายังไงที่ไทยน่าจะดีกว่า มีคนมาตอบกลับด้วยบอกว่า ฉันก็คนออสซี่เหมือนกันนะ เข้าใจดีเลย ตอนนี้อยู่เชียงใหม่มาสามปีกว่าแล้ว ได้เจอคนออสซี่ด้วยกันก็แค่สามครั้งเท่านั้นเอง พวกนี้มันบ้าๆบอๆที่มาเรียนมวยไทย แล้วก็ชอบเมาส์พนักงานเสิร์ฟแบบเสียๆหายๆ ตอนที่นางเดินไปแล้ว อีกคนพยายามจะบอกว่าตัวเองเป็นนักสถิติมีอีโก้สูง อีกคนก็โม้ว่าเคยมาดีลกับมาเฟียที่เชียงใหม่ แถมยังมีการโชว์แมนอีก โชว์แมนแบบว่าโชว์เก๋าโชว์นักเลงอะนะ ฉันนั่งกินข้าวในร้านเดียวกับมัน ต้องทนฟังมันพูดเป็นคุ้งเป็นแควอย่างน้อย ยี่สิบ นาที เริ่มไปแนวคนออสซี่แล้ว ทีนี้คนต่อมาบอก แต่ส่วนตัวฉันคิดว่าคนออสซี่นี่ตลกดีนะ แล้วก็ปากจัดด้วย แต่คนอินเดียเนี่ยชอบมาหลอกเอาเงิน คือถึงจะมีเพื่อนเป็นคนอินเดียที่ใจดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็เหอะ แต่โดยรวมแล้วพวกอินเดียก็ชอบมาหลอกลวงอยู่ดีนั่นแหละ คนต่อมาบอกว่าความรู้สึกเดียวกันเลยเวลาที่ฉันไปเที่ยวไทยนะ พูดตรงๆว่าคนไทยนะน่ารักกับพวกเรามากๆทุกครั้งที่ไป แต่พฤติกรรมของคนอินเดียบางคนนี่ทำเอาเราอายทุกทีเลย เคยไปทัวร์กับกลุ่มหนึ่งพวกผู้ชายอินเดียนี่เปิดเพลงอินเดียกันดังลั่นเลยนะ ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดกันหมด แล้วทุกครั้งที่จอดพักน่ะ พวกนั้นก็จะกลับมาช้าตลอด คือนี่แค่ตัวอย่างเดียวนะ ไปเที่ยวทุกปีก็เจอแบบนี้ทุกครั้งเลย พวกเราน่ะต้องทำตัวให้ดีกว่านี้รู้ไหม อีกคนบอกว่าฉันไม่ใช่คนอินเดียแต่ว่ามีเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนสนิทเป็นคนอินเดียเยอะมาก พูดถูกเลย พวกอินเดียในกรุงเทพกับพัทยานี่มันจุดๆๆร่วงลงมาจากต้นไม้ที่น่าสมเพชจริงๆ ควรจะจับไปรวมกันแล้วก็ไล่ออกไปให้หมดเลยนะ พวกมันน่ะไม่ได้สะท้อนถึงคนอินเดียส่วนใหญ่อย่างแน่นอนในพวกนี้ คือเขาอยากจะบอกว่าคนอินเดียดีๆก็มีเยอะนะ มีหลายคนด้วย แต่บังเอิญว่าพวกที่มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้มันก็เลยดูโดดเด่นมากกว่าคนอินเดียทั่วไป เพราะว่าคนอินเดียที่นิสัยดีๆนะนะ มันก็ไม่โดดเด่นไง ไม่มีใครมองไม่รู้ด้วยว่าเป็นชาวอินเดียหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยมีข่าว ก็เลยนึกว่าอินเดียมีแต่แนวๆนั้นที่เป็นข่าวกัน อันนี้คือพูดเข้าข้างเขาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมก็เห็นคนอินเดียที่ดีๆก็มีอยู่ อาทีนี้คนต่อมาบอก ฉันน่ะเจอคนอินเดียหลายคนแย่มาก ชอบแซงคิวในเซเว่น แถมยังชอบเบียดอีกโคตรแย่เลย พวกอาหรับก็ใช่ย่อยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์บ้าบอคอแตกอันตราย คอมเมนต์ต่อมาบอกในฐานะคนอเมริกัน ผมรู้สึกเหมือนพวกคุณ เข้าใจเลยว่าแต่ละคนนะก็มีเจตนา มีงบประมาณ มีการศึกษาและศีลธรรมที่ต่างกัน ก็เลยมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบนะ ที่จะต้องทำตัวให้ดีและเห็นอกเห็นใจคนท้องถิ่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนต่อมาบอกว่าใช่เลย รู้สึกเหมือนอยู่ในอินเดียแทนที่จะเป็นไทย โดยเฉพาะที่กระบี่นะ ทำให้รู้สึกหัวร้อนมาก กระบี่มีแต่อินเดีย มีคนมาตอบกลับบอก มีลุงวัยกลางคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งก็น่าจะกระบี่นั่นแหละ พุงป่องๆหรือจะเรียกว่าพุงพลุยก็ได้ ใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นที่แทบจะรั้งไม่อยู่ใต้พุงนั่นแหละ เปิดเพลงปัญจาบีเสียงดังลั่น ดื่มวิสกี้จอห์นนี่วอลเกอร์ผสมน้ำ แล้วก็มีถั่วจากนากิน ทั้งหมดนี้ห้ามในเกาะนะ บอกไว้ชัดเจนแล้วด้วย แต่พวกเขาก็เลือกที่จะเมินเฉยเหมือนเป็นหลุมบ่อในเมืองอินเดียบ้านเรานั่นแหละ คุยกันเสียงดังลั่น แล้วก็มองผู้หญิงฝรั่งใส่บิกินี่ แล้วก็เมากัน บอกตรงๆเลยว่าฉันอายมาก ต้องย้ายที่เลย ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน มีคนมาตอบกลับบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ฉันอยากจะโกหกเรื่องสัญชาติเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศ อ่ะ นี่ก็คือความเห็นส่วนหนึ่งจากชาวอินเดียหลายๆคน ชาวอินเดียซะส่วนมากเลยนะ ก็รู้สึกไม่ค่อยจะพอใจกับพฤติกรรมชาวอินเดียคนอื่นๆ ที่ทำให้ตัวเองดูแย่ไปด้วย เพื่อนๆเคยเจอนักท่องเที่ยวชาวอินเดียไหม หรือไม่ก็คนที่มาอยู่นานแล้ว เป็นยังไงบ้าง เขาเป็นประมาณนี้ไหม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ